ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทดลองหาอิโมจิ อิโมจิที่เราจะหาก็คือเตียงนอนเนาะเราเคยส่งไปให้แม่แต่เราก็ลืมไปแล้ว นี่ค่ะอิโมจินี้เลยทุกคน อิโมจินี้เลยเราเพิ่งส่งไปให้แม่เมื่อกี้ โอเคทุกคนกดเข้าไป ปกติเขาจะมากดตรงนี้ใช่ปะแต่เราไม่กดค่ะ มากดตรงนี้ดีกว่า เริ่มก็มา ไม่มีไม่มีไม่มี ทุกคนมันจะเห็นปะ ไม่มีนะ หน้าแรกดีกว่า เดินไปเดินไป เผื่อมันมี เอ้ย อันนี้เดี๋ยวนี้คุณเนี่ย เฮ้ย นี่ไงทุกคน เจอแล้ว ใครอยากให้เอารูปอะไรเม้นมาเลยนะคะ ส่งไปให้แม่เลย ส่งอีกครั้งค่ะ บายบายทุกคน บาย